สวัสดีจ้าพี่น้อง ฉันไปเจอลูก อะไรแปลกๆมา ฉันก็เลยเก็บมาจ้ะ มันมีหนามจ้ะ มันมีหนามเนาะ นี่ แล้วฉันก็เข้าไปหาใน Google โอ้ยพี่น้องกว่าจะหาได้นี่ เน็ตไม่แรง อยู่โรงแรมเน็ตไม่แรง ก็เลยไม่รู้ชื่อมันแต่ว่าจะผ่าดูก่อน รอเน็ตไม่ไหวผ่าดูก่อนว่ะ โอ้พอผ่านะพี่น้อง มันพุ่งใส่ปากฉัน ขมปี๋เลย มันชื่อ ไปค้นหา เห็นแล้วก็เลย เซฟชื่อมันไว้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวฉันเขียนให้ใต้คลิปจ้ะ เขาบอกว่า มันเป็นแตงกวาระเบิดได้จ้ะ ฉันแล้วก็ไม่ได้อ่านก่อนเนาะด่วนเปิดด่วนปอกดูก่อน <laughs> ผ่าดูก่อน โอ้ยพุ่งใส่ปากวะแตงกวาระเบิดได้เนาะพอผ่าออกมา เม็ดมันก็จะไหลออกมาจ้ะนี่ เม็ดกระน้ำก็จะไหลออกมาเนาะเขาบอกว่าตอนแก่เนาะตอนแก่มันจะปิออกมาจ้ะแล้วก็เม็ดกับนี่เนาะเหยื่อเป็นเหยื่อนี่จะไหลออกมา แต่ว่าอันนี้ฉันผ่าดูเนาะผ่าแล้วมันพิษออกมาเลย <laughs> เจาะรูแรกอะแบบว่าเอามีดแหลมเจาะอย่างงี้เนาะมันพุ่งขึ้นมาตรงรูเลยจ้ะเนาะเดี๋ยวฉันจะให้ดูต้นมันจ้ะดูเครือมันเนาะมันเป็นเครือจ้ะเครือเหมือนแตงเนาะแล้วก็มีดอกเหมือนแตงลูกน้อยๆเนาะเดี๋ยวฉันจะให้ดูจ้ะแต่ตอนนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปมาไม่รู้ว่าลูกอะไรเนาะตอนนี้รู้แล้วเดี๋ยวใส่ชื่อให้ใต้คลิปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันจ้ะว่ามันชื่ออะไรแล้วลูกแล้วต้นเครือมันเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะฉันเห็นต้นอะไรไม่รู้พี่น้องนี่นี่ข้างล่างดอกดาวเรืองต้นอะไรไม่รู้นี่มันลูกมาหลายๆเนาะมีดอกไหมมีน่ะดอก นี่ลูกเหลือง ลูกเต็มเลย ต้นอะไรฮะ หลายๆ เนาะ เขาชื่ออะไร ไม่รู้เดี๋ยวไปหาชื่อก่อนพี่น้อง เขาปลูกหลายๆนู่นเขาไปนู่นเลยเนาะตามรั้วไปนู่น ปลูกหลายๆ เดี๋ยวหาชื่อพี่น้องเดี๋ยวหาชื่อมันคืออะไรเนาะ